สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินสวยๆกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาด สามร้อยห้าสิบหก ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนาะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับตัว โครงการหมู่บ้านจัดสรรพูลวิลล่านะคะ แล้วก็เป็นที่ดินวิวเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตัวที่ดินเราจะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ นี่ตัวที่ดินเนาะ ด้านหน้าที่ติดกับถนนคอนกรีตด้านนี้นะคะ จะกว้างประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ตัวที่ดินเรานะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนคอนกรีตเนี่ย ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ ยี่สิบสาม เมตรเนาะ วิวเขาก็จะอยู่ที่หน้าแปลงเราเลยนะคะ ด้านนี้ส่วนถนนตรงด้านหน้าค่ะ ที่มีป้ายว่าหยุดไฟกระพริบตรงนี้จะเป็นถนนเส้นที่สามารถออกไปทางพรหมณีตรงโรงเรียนนายร้อยจปรได้นะคะ หรือว่าออกไปทางเขาทุเรียนเนาะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ ด้านในก็จะมีพูลวิลล่านะคะ ด้านนี้นะคะ เผื่อท่านไหนนะคะที่จะอยากได้ทำบ้านพักตากอากาศ และทำบ้านสวนไว้พักผ่อนนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองก็ที่ดินแปลงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แต่ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะคะ รูปแปลงอาจจะไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันเป็นที่ดินรูปตัว L เนาะ ตัว L ยังไงเดี๋ยวเล็งพาไปดูนะคะ นี่ ก็จะไป L ด้านหลังบ้านบ้านเรือนไทยนี่นะคะ เพื่อนบ้านเขาก็ทำรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะ มาแอลหักมุมอยู่ตรงด้านนี้เนาะ ถ้าที่ดินตรงนี้ก็ข้อดีคือลูกค้าไม่ต้องทำรั้วละ มีรั้วจากเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะคะ นี่ นี่เจ้าของเพิ่งมาเคลียร์ลิงไว้ นะคะ ไฟฟ้าประปามีเลยนะคะ ตรงนี้ วิวก็ค่อนข้างชัดเจนเลยตรงด้านนี้เนาะ ตรงนี้พิกัดนะคะ จะอยู่ใกล้กับวัดเขาพระนะคะ ห่างจากวัดเขาพระประมาณ สอง กิโลเนาะ ตัวเมืองนครนายกหรือโรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ เจ็ด กิโล นะคะ โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ ก็ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ เจ็ด กิโลเช่นกันนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยปือประมาณ สิบ กิโลนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ แปดสิบ กิโลนะคะ นี่วิวเขาชัดมากๆเลยนะคะ เป็นที่ดินไม่ต้องถมเนาะ สามารถมาใช้งานได้เลยนะคะ มาปลูกบ้านได้เลยเนาะ อันนี้ สวยเลยนะคะ แล้วก็ ราคาก็ยังพอจับต้องได้เนาะ ราคาที่เหล่งแจ้งคือ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย เจ้าของรวมค่าใช้จ่ายค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงด้านนี้เนาะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอด Line มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากลูกค้าฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ